ถ้าถึงครบอายุ ยี่สิบ แล้วนะจะมีคนใดคนหนึ่งเสียไม่เป็นพ่อหรือลูกมารุ่นหนูเนี่ยมีคนทักว่าเกือบเกือบยี่สิบเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุแล้วหนูก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆทำให้ช่วงหน้านี่เป็นแผลแผลเป็นหมอตรวจพบ มะเร็งแล้วพ่อก็เสียชีวิตตอนที่น้องอายุยี่สิบ
แล้วพอดีว่าคุณปิ่มครับดันเกิดเรื่องราวซ้อนอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยสมัยรักกันเนี่ย
อืม
สัญญากันว่าถ้าเธอตายฉันก็จะตายด้วย
โอ้ย
สิ่งที่คุณแม่สาบานกับคุณพ่อไว้เนี่ย มันจะเกิดผลไหม
มันมีผล
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณพ่อรู้ไหมว่ามันคือคำสาป เห็นอะไรครับ
เห็นคนใส่ชุดขาวตั้งศพที่นี่
ใช่ตั้งศพที่นี่คือว่า
เนี่ย
เอามาเสียที่นี่
ไม่ได้เลี้ยงกุมารไม่ได้เลี้ยงอะไรใช่ปะ
ห้องหนูไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นเงาเด็กวิ่งฟลุบหายไปไง